เต็มทางเลย
ตลอดเส้น
เออรถละเยียบนะเฮ้ยใส่ ยังบอกว่าเฮือหารห้ามเฮือหาดิ่งเขายังใหญ่ลงไปเต็กอยู่เนาะ
เรื่องบางอย่างเขาต้องเลยประเทศยืดใส่นะ
สวยสวยสวยจุดนี้
สวยสวย เนาะ
เจาะเจาะเขานะเจาะเขา
สวยแบบธรรมชาติเนาะเออสวย
ลงได้ปะ
เส้นนี้ถือว่าน่าสนใจขนาดนี้ยังว่าสำนีมันยังนานเลยแค่เลย
สวยหน้าแห้งสวยเป็นทางแบบ
สุดยอด
ไป อำเภอสันติสุขลงไปบอกขึ้นไปบอกเรือไปอำเภอสปันต่อ ใจแรงอย่างเดียวไม่ได้นะรถต้องแรงด้วยนะ มันเป็นเนินยาว เป็นป่าสนสองฝั่งเลยแบบนี้ อากาศก็เย็นแอร์ก็เย็นครับ สวยสวยสวยธรรมชาติ สักพัก เดินผ่านของเขาไปแล้ว เป็นหุบเขา เปิดเรือเป็นหุบลึก
รับรับรับ
ลึกลงไปอีกได้
อ๋อ
เฮาอยู่ไหล่เขาแบบนี้
อันนี้สวยเนาะอันนี้สวย
อันนี้สะพานตะเก้าที่เขาว่ามันเกิดอุบัติเหตุดูเห็นบ่
อืม
ที่ที่ไอ้
โอ้สวยสวยสวย
รถทัวร์ลงอ่ะ
โอ้สวยอันนี้สวย
เป็นหุบเขาเนาะ
อ๋อ
โอเค
มีกันว่าใส่สมาธิอันนี้เราฟังไปทั้งวันนะไปลึกไปอย่างดีเลยคล้ายๆเห็นคล้ายๆนิมิตนะ ไปตัดลงคลิปได้สวยเลยตรงนี้
ปล่อยปล่อยเกียร์ต่ำไหลๆไปเห็นไหม
อ๋อมันเป็นตัดแล้ว
มันชมวิวแล้วนะนี่
อ่า
ถ้าตอนเช้าเรามาเรามองไปทางโน้นอ่ะ
โอ้ยสวยเลยนะเนาะ
เป็น
เบิ่งหน้าเบิ่งเป็นแต่เบิ่งอีแบบนึง ตายแล้วก็งามเนาะอะไรเนาะงาม